านมาพี่น้องกับก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นเด้อ เอื้อยผู้อยู่อเมริกาเพิ่นฝากเงินให้ มานาห้าสิบดอลน้องเมฆห้าสิบดอลให้คนละห้าสิบดอลพี่น้องขอยไปเอาเงินมาแล้วขอยก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณเอื้อยให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ไปให้น้องเมฆกับน้องมานาคนละห้าสิบดอล เงินหนึ่งร้อยดอล นะคะ ได้ปลานิล ได้ปลานิล พอสิซื้อกับข้าวร้ายเด็กอะไรพ่อแม่นยังดอก มื้ออื่นกาวันเกิดคอยวันที่สิบพี่น้องเลยซื้อแนวอยากแนวกินมาไว้ให้กินซื้อบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องพี่น้องยามมื้อแลงมาซื้อเค้กให้เด็กน้อยเป่าแค่นั้นจบ พรุ่งนี้ก็ครบรอบวันเกิดดิฉันนะคะขอบคุณก่อนล่วงหน้าทุกคนทุกคน ทุกคำอวยพรนะพี่น้องเนาะ
ครบครบรอบยี่สิบห้าปีแล้วแม่
หลายๆสิบห้าได้พอ อืม ครบรอบสิบห้าบวกใส่อีกยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เออ
อืม
สามสิบหก
อืมครบรอบสามสิบหกปีเต็ม อืม
เป็นปีนั่นนี่ที่ ที่อ้อมแมวครับ แมวครับ ที่อ้อมแมวรุ่นกินบ่
ไอเพชรอาถานมาลูก
ฮะ
กระมังน้อยก็ได้อยู่ข้างหลัง อ่าสิเฮ็ดสมงัวนำมันซีนมันแล้วก็ ไอ้ตับมันสิเฮ็ดหม่ำนำ เฮ็ดหม่ำจักหน่อยเฮ็ดสมซีนเฮ็ดสมงัวเฮ็ดสมหมูมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แต่สกี้เราเคยเห็นเนาะหม่ำเนาะ
เออเฮ็ดหม่ำแบบปิ้งกินได้สบายสบายค่ะ แต่ปลานิล ออกมาไม่อ้นเอ้ยยามึงนี่นะ เอาน้ำห้อนมาให้แม่จ้าน้ำ
มีเห็ดหมอเพิ่นอยู่
ดังฟืนดังไฟนะเออ
แมวเพิ่น ต้องจัดการเนี่ย
เอากินยาละเม็ดยาละเม็ด เอาละลายเพราะนั่น ยาน้องอ้นซื้อยาแก้ไขแก้ลมแก้หนาว มาให้เพิ่น ก่อนนะคะ
อืม เลยพี่น้องเด้อ
เงินดอลเงินร้อยดอลลาร์ก็ได้อยู่สองล้านกับหนึ่งแสนกีบ สองล้านกับหนึ่งแสนกีบ น้องเมฆก็ได้ล้านกับห้าสิบพันมาหน้าล้านห้าสิบพันแบ่งกันคนละครึ่งสองไอ้น้อง
แม่รู้ขอบคุณแย่แล้วลำด้วย
เออ แบ่งกันคนละครึ่ง เงินกีบ
ที่เกลือเรียนเต็มรูปแบบ
ให้เล็กน้อย
ที่เกลือเรียน
อันนี้ยาเจ้าถึง ยาแก้อักเสบ
อันนี้อันนี้พวกแม่งขี้ดังเด้อพี่น้องว่าให้ฟังคอยท่ายาเด้อพี่น้องอันนี้
หนึ่ง สามสี่
นี่ไปซื้อยามากินแล้ว
เก้า
เดี๋ยวพี่น้องนี่ขึ้นว่า ทำประกันนี่ผู้ให้นะจะไม่ให้ขี้ดังเต็มดังที่เราวันนี้เลยยังพ่แกะออกด้วย โมเมนเด้ไปท่ายา แม่กินน้ำมาแม่ครับ เอา เอาเสือไปตลอดจะไหนที่กินก็ได้เอาไปตลอดแบบนี้
มาตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจแนวกินแล้ว
เอาหลอดมาเด้อลุงที่กิน <laughs> เอาน้ำไปกินเอาหลอดไปไปวันนี้ ลุงที่กินยังไงวันนี้
ไม่อยากสนใจไปอะไรได้
เออตะกี้คือยังงั้นลุงได้ยังมาเนี่ยหยุดจุกๆเลยเด้
นี่เนี่ยมักส้มเดี๋ยวอันอันนั่งลงมักส้มเนี่ยบ้านให้แม่แบนแผ่นสิ่งเนาะเดือนอยู่สามร้อยบาท
เพิ่นติดไข่น้ำมันเพิ่นติดไข่น้ำมันนอกมันโตน้ำลูกเป็น
อืมให้แม่เจ้า
เพิ่นติดไข่น้ำมันบะเมฆน้องอ้วนนี่แล้ว
คนรักจากลา
มาน้องเมฆแล้วก็เบิ้งแล้วไอออกมา
อันนี้อัน เอาน้ำมาน้ำสกระมังมาเทมันตายใส่ขี้เนี่ยมันขัวไปทอดมาเลย
แม่ละมา
กระมังน้อย โทรศัพท์ก็แตกไปเปลี่ยนจออีก
พอดีให้น้องเบิ้งเวลาให้น้องเบิ้งก่อนเบิ้งกล้องให้ก่อนอ้าว
หมดเงิน
ยังเดินอยู่
หมดตังค์แล้วจ้า จ่ายตลาดกับเบิดพันกว่าบาท
แกมาสู่น้องสู่ลุงกินได้มาอยู่น้ำน้องเลยคือเขากิน เพราะว่าอย่างเขาก็กินมันแทงเนาะอยู่น้ำน้อง กินน้ำกันไงน้ำกัน
มัน
คุณเอาหลอดคนไปก็ไปเจอยังที่แล้วไปเนาะ
แมงกิโลตัวละห้าร้อยกีบพี่น้องเอ้ย ร้อยโตหาสิบพัน หาสิบพัน สักแมงก็บอกเขาไปได้นับ หลายหนึ่งมันอย่าไปคุดแต่มันเมื่อยเนอะ
โอ้มันก็ร้อยกว่าคนละหลายกัน โอ้ย
สองร้อยโตนี่
เออตัวละบาทเนี่ยให้ซื้อไอ้เพิ่นนะตัวละบาทสองบาทนะมันไม่เป็นได้ง่ายๆเลยตัว
แล้วโตละบาทนะ
เออ แม่ลาพี่น้อง
บ๊ายบายจ้ะ